ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคใต้ จังหวัดสุราษฎร์ธานี สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน บริหารงานโดย นางฐิติมน ฐิติไวฑูรย์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา ข้อมูลครูและบุคลากร ผู้อำนวยการโรงเรียน 1 คน รองผู้อำนวยการโรงเรียน 2 คน ข้าราชการครูสายการสอน 15 คน พนักงานราชการ 1 คน ลูกจ้างประจำ 1 คน ลูกจ้างชั่วคราว 15 คน ลูกจ้างตามมาตรา 33 และ 35 8 คน นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู 6 คน รวม 49 คน โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคใต้ จังหวัดสุราษฎร์ธานี เปิดสอนนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเห็น ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียน 77 คน เป็นโรงเรียนประจำ ให้บริการแก่นักเรียนในเขตจังหวัดภาคใต้ ทั้งหมด 14 จังหวัด ข้อมูลการฉีดวัคซีนของนักเรียน โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคใต้ จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีนักเรียนทั้งหมด 77 คน แบ่งเป็น กลุ่มอายุมากกว่า 12 ปี จำนวน 53 คน ได้รับวัคซีน 2 เข็ม 44 คน ได้รับวัคซีน 3 เข็ม 1 คน ได้รับวัคซีนครบคิดเป็นร้อยละ 84.90 ยังไม่ได้รับวัคซีน 8 คน คิดเป็นร้อยละ 15.09 กลุ่มอายุต่ำกว่า 12 ปี จำนวน 24 คน ยังไม่ได้รับวัคซีนทั้งหมด ข้อมูลการฉีดวัคซีนของครูและบุคลากร ครูและบุคลากรของโรงเรียนมีจำนวน 49 คน ฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มแล้ว 49 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ข้อมูลการติดเชื้อของครูและบุคลากร ข้อมูล ณ วันที่ 24 ธันวาคม 2564 มีผู้ติดเชื้อ 1 คน รักษาหายแล้ว โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคใต้ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้มีการประเมินตนเองผ่านระบบไทยสต็อปโควิด สำหรับสถานศึกษา มีการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดเรียน เพื่อเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 6 มิติ 44 ข้อ ซึ่งกำหนดมาตรการการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดเรียนของสถานศึกษาดังนี้ มิติที่ 1 ความปลอดภัยจากการลดการแพร่เชื้อ มิติที่ 2 การเรียนรู้ มิติที่ 3 การครอบคลุมถึงเด็กด้อยโอกาส มิติที่ 4 สวัสดิภาพและการคุ้มครอง มิติที่ 5 นโยบาย และมิติที่ 6 การบริหารการเงิน
มิติที่ 1 ความปลอดภัยจากการลดการแพร่เชื้อ โรงเรียนมีการจัดห้องเรียน จัดโต๊ะ เก้าอี้ ที่นั่งเรียน โรงอาหาร ที่นั่งพักบริเวณต่างๆ โดยยึดหลักการเว้นระยะห่าง 1-2 เมตร และมีการติดสัญลักษณ์นูน กำหนดการเว้นระยะห่างไว้อย่างชัดเจน มีมาตรการให้ครูและบุคลากร นักเรียน ตลอดจนผู้มาติดต่อราชการ สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา มีการจัดทำป้ายนิเทศ เพื่อประชาสัมพันธ์ เชิญชวนให้ทุกคน สวมหน้ากากอนามัย อันเป็นการสร้างความตระหนักต่อพิษภัยของโรค มีจุดล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ น้ำ และสบู่ตามอาคาร ห้องเรียน หอพัก โรงอาหารอย่างเพียงพอ สามารถใช้งานได้สะดวก มีมาตรการตรวจวัดอุณหภูมิ ให้แก่นักเรียนในเวลาเช้าและเย็น สำหรับครูและบุคลากร รวมทั้งผู้มาติดต่อราชการ จัดให้มีการคัดกรองวัดอุณหภูมิ ลงทะเบียนเข้าออกโรงเรียนด้วยแอปพลิเคชันไทยชนะ โดยมีการจัดทำรหัส QR Code ไว้ในบริเวณจุดคัดกรอง กำหนดให้มีการลดจำนวนผู้ทำกิจกรรมร่วมกันเป็นจำนวนมาก และประชาสัมพันธ์ให้หลีกเลี่ยงการเข้าไปในที่ที่มีคนจำนวนมาก โดยจัดทำป้ายประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ตามอาคารและหอพักอย่างทั่วถึง มีการทำความสะอาดพื้นที่สัมผัสร่วมทุกวัน เช่น เครื่องเล่น ราวบันได ลูกบิดประตู โต๊ะ เก้าอี้ ให้ครู เจ้าหน้าที่ และนักเรียนรับประทานอาหารโดยใช้ช้อนส่วนตัว งดการกินอาหารร่วมกัน ส่งเสริมให้นักเรียนได้รับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ และมีคุณค่าทางโภชนาการทุกมื้อ เน้นย้ำให้ทุกคนดูแลรับผิดชอบต่อตนเอง มีวินัย และมีความซื่อสัตย์ในการปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด และไม่ปิดบังข้อมูล หากมีการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้มีความเสี่ยงสูง หรือผู้ติดโรค สร้างบรรยากาศที่ดีภายในห้องเรียน เปิดประตู หน้าต่าง ให้อากาศถ่ายเท จัดเวรทำความสะอาดทุกวัน มีการทำความสะอาดเครื่องมืออุปกรณ์ที่ใช้ประกอบการเรียน เช่น เครื่องดนตรี อุปกรณ์กีฬา เครื่องคอมพิวเตอร์ ทั้งก่อนและหลังการใช้งานอย่างสม่ำเสมอ แนะนำให้นักเรียนสังเกตอาการเสี่ยงของตนเอง ที่อาจเกิดจากการติดเชื้อ เช่น ไอ จาม เป็นไข้ หรืออาการอื่นที่น่าสงสัย เมื่อพบให้แจ้งครูอนามัยทันที เพื่อการดำเนินมาตรการป้องกันโรคต่อไป สนับสนุนให้ครูและบุคลากรทุกคน เข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโรค โดยครูและบุคลากรทุกคน ขณะนี้ได้รับการฉีดวัคซีนครบทั้ง 2 เข็มแล้ว มีห้องพยาบาลสำหรับคัดแยกนักเรียนที่เจ็บป่วยเบื้องต้น เพื่อสังเกตอาการในเวลากลางวัน ในเวลากลางคืน โรงเรียนเตรียมอาคารบ้านพักเจ้าหน้าที่หลังใหม่ และบ้านพักรับรองแขก สำหรับเป็นที่แยกนักเรียนที่มีความเสี่ยง เพื่อสังเกตอาการและรอรับการส่งต่อ มิติที่ 2 การเรียนรู้ มีการติดป้ายประชาสัมพันธ์เป็นอักษรเบรลล์เรื่องการปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยและห่างไกลจากโรคโควิด-19 เช่น การเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล การสวมหน้ากากอนามัย วิธีการล้างมือที่ถูกต้อง โดยติดตามอาคารสถานที่ต่างๆ รวมทั้งหอพักนักเรียน มีการบูรณาการองค์ความรู้เรื่องโควิด-19 เข้ากับการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับวัยของนักเรียน จัดหาสื่อวิดีทัศน์ ตลอดจนหนังสืออักษรเบรลล์เกี่ยวกับโรคโควิด-19 เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และอ้างอิงสำหรับนักเรียน มีการจัดรายการเสียงตามสาย เผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร เกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดเป็นประจำทุกวัน แลกเปลี่ยนข้อมูลสถานการณ์การติดเชื้อและการเปิดปิดภาคเรียนผ่านกลุ่มไลน์สำหรับผู้ปกครองนักเรียน จับมือไว้ไปด้วยกัน แต่งตั้งนักเรียนแกนนำด้านสุขภาพ ปฏิบัติหน้าที่ตรวจวัดไข้ และส่งเสริมการล้างมือ รวมทั้งเป็นผู้ช่วยครูอนามัยในการสร้างความตระหนักในการดูแลตนเองอย่างถูกวิธี มิติที่ 3 การครอบคลุมถึงเด็กด้อยโอกาส โรงเรียนประสานครูประจำชั้น ครูพี่เลี้ยง รวมทั้งครูหอพัก และแม่บ้าน ให้ความช่วยเหลือด้านสุขอนามัย แก่เด็กกลุ่มที่มีความบกพร่องในด้านอื่นร่วมด้วย หรือกลุ่มพิการซ้อนเป็นพิเศษ เน้นย้ำให้เด็กสวมหน้ากากอนามัย และงดการเข้าใกล้ผู้อื่น หากพบว่านักเรียนมีอาการเจ็บป่วย ให้ปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุที่วางไว้ โดยส่งต่อครูอนามัยเพื่อวัดไข้ แยกนักเรียนป่วยออกจากกลุ่ม โดยจัดห้องพยาบาล อาคารบ้านพักเจ้าหน้าที่หลังใหม่ และบ้านพักรับรองจำนวน 5 หลังไว้อย่างเป็นสัดส่วน และนำส่งแพทย์อย่างทันท่วงที เพื่อการตรวจวินิจฉัยโรค นอกจากนี้สร้างความตระหนักให้แก่นักเรียนกลุ่มอื่น ทราบถึงการปฏิบัติตน เมื่อเริ่มมีอาการไอ จาม เพื่อลดการแพร่เชื้อ สนับสนุนให้นักเรียนที่มีอายุมากกว่า 12 ปี เข้ารับการฉีดวัคซีนตามแนวทางของภาครัฐ ซึ่งขณะนี้นักเรียนที่มีอายุมากกว่า 12 ปี ได้รับวัคซีนทั้งหมด 45 คน คิดเป็นร้อยละ 84.90 ของนักเรียนที่มีสิทธิ์รับวัคซีน มิติที่ 4 สวัสดิภาพและการคุ้มครอง โรงเรียนมีการจัดทำแผนการเปิดเรียนอย่างชัดเจน มีแผนเผชิญเหตุและแผนรองรับ หากพบผู้ติดเชื้อในสถานศึกษาหรือในชุมชน มีการให้ข้อมูลที่ถูกต้องเหมาะสม เพื่อลดการรังเกียจและตีตราผู้ติดเชื้อ มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ผ่านช่องทางที่หลากหลาย ได้แก่ แอปพลิเคชัน LINE ช่อง YouTube เว็บไซต์ของโรงเรียน Facebook Fanpage วางแนวปฏิบัติในการลดความเครียดของครูและบุคลากร เช่น การให้คำปรึกษา การแนะแนว ตลอดจนส่งเสริมการออกกำลังกายหลังเลิกเรียน เพื่อสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรค มิติที่ 5 นโยบาย โรงเรียนกำหนดนโยบายให้ทุกคนปฏิบัติตามมาตรการรักษาสุขอนามัยส่วนบุคคล 6 มาตรการหลัก ได้แก่ DMHTRC อย่างชัดเจน มีการประชุมครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมสถานศึกษาแบบ On site พร้อมจัดทำแผนในการเปิดเรียน มีนโยบายการเฝ้าระวัง คัดกรอง ประเมินความเสี่ยง และเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ได้แก่ 3T1V กล่าวคือ ไทยสต็อปโควิด ไทยเซฟไทย ATK และวัคซีน ซึ่งยึดถือปฏิบัติได้ โดยโรงเรียนประเมินตนเองผ่านระบบไทยสต็อปโควิด ซึ่งผ่านเกณฑ์มาตรฐาน มีการเฝ้าระวังและประเมินความเสี่ยงของตนเอง ผ่านระบบไทยเซฟไทย อีกทั้งมีการใช้อุปกรณ์ชุดตรวจ ATK สำหรับผู้ที่เดินทางมาจากนอกพื้นที่ และอาจมีความเสี่ยงติดเชื้อ และเน้นย้ำให้ครูและบุคลากรทุกคนรับวัคซีน รวมทั้งนักเรียนที่อายุมากกว่า 12 ปี เข้าถึงวัคซีนที่ภาครัฐจัดให้ มิติที่ 6 การบริหารการเงิน โรงเรียนมีแผนการใช้งบประมาณ เพื่อใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินการป้องกันและควบคุมโรคโควิด-19 ตามระเบียบการใช้งบประมาณของสถานศึกษา จัดหาวัสดุและอุปกรณ์ที่จำเป็นต่อการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยจัดเตรียมหน้ากากอนามัยและหน้ากากผ้าอย่างเพียงพอสำหรับเด็ก เตรียมสบู่ล้างมือ น้ำยาเจลแอลกอฮอล์ รวมทั้งปรับปรุงอาคารสถานที่ อาทิ จัดทำอ่างล้างมือ ปรับปรุงโรงครัว โรงอาหาร ซ่อมแซมห้องน้ำห้องส้วม เป็นต้น ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน สอดคล้องกับมาตรการที่วางไว้ และทั้งหมดนี้คือความมุ่งมั่นที่โรงเรียนหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะช่วยสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้ปกครอง และสวัสดิภาพให้แก่นักเรียน ที่มีความบกพร่องทางการเห็นในการต่อสู้กับโรคโควิด-19 ในช่วงเปิดเรียนแบบ On site ที่จะมาถึงนี้ ขอบคุณค่ะ